สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุสสส สมาคมสื่อช่อสะอาดสถานีโทรทัศน์ PA Cable ภูเก็ตและสถานีโทรทัศน์ Cable Channel ช่อง 37 SD ค่ะทุกท่านอยู่กับดิฉันค่ะอนุมาสิงห์กวางค่ะและผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุผอ.พรหมินทร์กันทิยะค่ะสวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเจอเราสองคนนะผอ.นะก็พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับเรียกว่าการป้องกันและการเอาตัวรอดจากอุบัติเหตุทางถนนเช่นเคยค่ะ
ครับเห็นหัวข้อวันนี้แล้วรู้สึกกังวลใจ
ค่ะเรื่องเตือนกลุ่มเสี่ยง
เพราะว่า ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้แล้วนะคะเรียกว่า พรุ่งนี้ผอ.ค่ะพรุ่งนี้เป็นวันเรียกว่าวันดีเดย์หรือว่าวันอนุญาตให้เปิดผับได้ถึงตี 4ในบางพื้นที่นั่นเองค่ะ
ก็ครับ จริงๆแล้วเราก็เสี่ยงกันตลอดเวลาทั้งปีอยู่แล้วนะแต่เข้าใจว่าพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะมีความเสี่ยงเพิ่ม
ปกติตี 2
ครับ
ค่ะ
ก็จะเพิ่มขึ้นในหลายๆกลุ่ม
อืม
ในหลายๆพื้นที่
ค่ะ
ก็ถือว่าประเทศไทยเราก็เป็นประเทศที่มีความเสี่ยงจากอุบัติเหตุถนนเป็นอันดับต้นๆของโลกนะฮะ เรา ไม่เคยพลาดจาก1 ใน 10นะแล้วก็ล่าสุดองค์การอนามัยโลกได้รายงานไว้ว่าโดยเฉพาะ คนที่ ดื่มกินแล้วไปขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
โอ้โหก็คือทุกเทศกาลหรือว่าทุกเหตุการณ์ส่วนใหญ่ก็คือดื่มแล้วขับ
ใช่ครับ โดยเฉพาะคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็พบว่าตอนนี้
ค่ะ
การตายในประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์นะ
ค่ะค่ะ
ก็คงไม่แปลกนะครับเพราะว่าประเทศไทยเรามี รถมอเตอร์ไซค์โดยรวมๆแล้วประมาณ27ล้านคัน จากประชากรรถทั้งหมดที่มีอยู่ประมาณ33ล้านกว่าคัน
ค่ะ
แต่ทีนี้ช่วงหลังๆมานี้รัฐบาลก็พยายามบูมเรื่องการท่องเที่ยว
อืม
มีคนทั่วโลกก็เดินทางมาเมืองไทย ที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือนักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยมาเที่ยวไม่ได้มาเที่ยวเปล่านะ ก็มาแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆนะ
อืม
บางพื้นที่ ก็มาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ขับก็ยังมี
ค่ะอืม
และยิ่งตอนนี้รัฐบาลบอกว่าจะอนุญาตให้เปิดผับได้ถึงตี 4
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ก็ยังกังวลอยู่ค่ะว่ามันที่เราเคยมีการนำเสนอไปหลายรอบแล้วค่ะว่า ต้องการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจแต่ แลกด้วยความสูญเสียมันคุ้มกันหรือเราก็เคยพูดมานะคะตรงนี้ก็อยู่ที่ว่า เรียกว่า เกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไงเราก็ต้องมารับผลกระทบนั้นให้ได้ค่ะ
มันน่าจะขึ้นกับมุมมองของแต่ละคน
อืม
มันอยู่ในเรื่องของ แต่ละส่วนด้วย
ค่ะ
นะถ้าเป็นพูดถึงคนที่ทำงานเรื่องอุบัติเหตุ
อืม
เราก็จะพูดว่าไม่คุ้ม
อืมแต่ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจของสถานประกอบการ
นะ ครับ สถานประกอบการเขาก็ต้องการที่จะเร่งรัดที่จะให้เกิดการซื้อการขาย
อืม
การดื่มการกินการเที่ยวให้มากขึ้นเพื่อให้เศรษฐกิจมัน
อืม
เคลื่อนตัวแล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็ว
อืม
ถ้ามองในภาพลักษณ์ของภาคธุรกิจเขาก็ต้องบอกว่าคุ้ม
คุ้ม
นะ
ขายได้ยาวขึ้น
แต่รัฐบาลเนี่ยจะต้องมาชั่งน้ำหนัก
อืม
นะต้องเป็นผู้อยู่สถานการณ์ทั้งสองฝั่ง
ค่ะ
ระหว่างความสูญเสียที่มันเกิดผลกระทบไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุแต่ละวัน
อืม ค่ะ
รวมทั้งผลกระทบที่เกิดกับครอบครัวและครอบครัวที่ต้องสูญเสียพ่อแม่สูญเสียเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุ
อืม ค่ะ
รวมทั้ง ผลกระทบที่เกิดจากความสูญเสียต่อทรัพย์สินต่างๆนะซึ่งประเทศไทยตอนนี้ก็ทราบข่าวว่า ตัวเลขความสูญเสียอยู่ที่ประมาณ 12,000 กว่ารายแล้ว
อืม
นะ แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ย 17,000 กว่ารายทั้งปี
ค่ะอืม
ตอนนี้ก็เหลืออีกเดือนเดียว
อืม
ก็คาดว่า ตัวเลข 15,000 รายนี่น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ไอ้นี้ตัวเลขที่สูญเสียไปเนี่ยมันก็มีส่วนใหญ่เลยนะครับว่าส่วนใหญ่ ที่เกิดขึ้นบนถนนแล้วมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการดื่ม
ค่ะ
นะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยตัวเลขการดื่มแล้วขับไปสูงมาก
อ๋อเพราะว่ามันมีการเฉลิมฉลองมาเป็นปัจจัยเสี่ยงด้วย
ครับ
นะคะการเฉลิมฉลองการเหมือนกับว่าการท่องเที่ยวต่างๆก็มีมา
ครับนั้นปีใหม่ปีนี้
ค่ะ
เทศกาลปีใหม่ปีนี้จะมีความสุ่มเสี่ยงขึ้นน่าจะมากกว่าเดิม
อืม
อันนี้ในมุมมองผมนะ
ค่ะ
ซึ่งผมทำงานเรื่องการ เฝ้าระวังหรือแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุถนนมาเกือบ 20 ปีเนี่ยเห็นสถานการณ์นี้แล้วก็
อืม
เริ่มมีความกังวล ว่านอกจากคนทั่วโลกจะมาดื่มกินแล้วคนไทยก็จะฉลองปีใหม่
อืม
แล้วรัฐบาลก็ใจดีจะเปิดผับให้ถึงตี 4
อืม โหมันเหมือนกับมีหลายๆด้านเลยนะผอนะกระทบ
ครับอันนี้ถือเป็นปัจจัยเสริมที่จะก่อให้เกิดความรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
มากขึ้น
อืม
นะ ก็ขึ้นอยู่ว่ากลไกของรัฐที่เป็นกลไกฝั่งกำกับดูแลเนี่ยจะจัดการได้ดีแค่ไหน
อืม อืมไม่ว่าจะเป็นมาตรการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ด่านต่างๆต้องมาเข้มกันเลยค่ะ
ตอนนี้ที่รัฐลงมติล่าสุดเนี่ยมันมีอยู่5พื้นที่
ค่ะ ห้าพื้นที่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
อ่าค่ะ
อันนี้คือด่านแรกก็คือหมายความว่ากทม
อืม
ชลบุรีเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
ภูเก็ต
ค่ะ
แล้วก็ที่เกาะสมุย
อืม
5ที่ ไม่ได้หมายความว่าทุกพื้นที่นะครับ
ไม่ใช่ว่าทั่วประเทศ
แล้วในแต่ละพื้นที่5พื้นที่เนี่ยก็ไม่ใช่ทั้งจังหวัดนะ
อืม
ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
เขาเรียกว่าเหมือนโซนนิ่งจัดเป็นบางจุดเท่านั้นค่ะ
เป็นบางจุดเท่านั้น คือเบื้องต้นตอนนี้หลังจากที่ครม.มีมติเห็นชอบเนี่ยต่อไปก็เป็นเรื่องหน้าที่ของระดับกระทรวงละ
อืม
ที่จะต้องไปออกกฎกระทรวงให้ทันเวลา
อืม
กฎกระทรวงอยู่ในมือของกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ก็คนที่ต้องทำเรื่องนี้ก็คือท่านปลัดกระทรวง
อืม
แล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็ต้องมาลงนามกันให้พร้อม
อืม อืม
เพราะในกฎกระทรวงก็จะมีแนวทางปฏิบัติกำกับ
อืม
ว่าต้องทำอย่างไร
ค่ะ
แล้วผู้ว่าแต่ละจังหวัดต้องเป็นคนดูกฎกระทรวงประกอบแล้วดูว่าแต่ละเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในจังหวัดของเรา จะมีใครมาขออนุญาต
อืม
แล้วอยู่ในพื้นที่ที่เรากำหนดไหม
ค่ะ
นั้นจังหวัดก็จะกลายเป็นจุดจัดการสำคัญ
อืม
พูดเป็นภาษาง่ายๆก็คือว่าจุดแตกหักของการแก้ไขปัญหานี้แหละ
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าถ้าจังหวัดจัดการได้ดี
อืมอุบัติเหตุก็จะไม่ได้สูงมาก
ใช่ครับโอกาสที่จะไปต่อก็มีแต่ถ้าเกิดจังหวัดจัดการได้ไม่เต็มที่
ค่ะ อืม
ไม่ดีพอ และเมื่อเกิดความเสี่ยงเพิ่มขึ้น อันนี้แหละการจะไปต่อก็จะมีปัญหาละ
อืม
ยิ่งการขยายพื้นที่เพิ่มหรือว่าการจะทำให้มันทำต่อไปได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย
อืม อืม
ก็ต้องมาทบทวนกันใหม่
อืม
ตอนนี้ก็มีหลายวงนะที่พยายามตั้งวงคุยกัน
ค่ะ อืม
นะตั้งวงคุยกันตอนนี้ฝ่ายผู้เชี่ยวชาญก็นัดพบปะหารือกันแล้วก็
อืมก็ให้ข้อมูล
ครับ
ความสูญเสียความเสี่ยงต่างๆ
ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้มีอยู่ประมาณสัก 4-5 กลุ่มนะ ที่จะต้องเสี่ยงเพิ่ม
อืม
อันนี้คุณออกมาพอเดาได้ไหม
โอ้ถ้าเกิด
ว่าก่อนหน้านั้นตอนเราปิดผับตี 2เนี่ย
ค่ะ
มันก็เกิดเหตุประปรายและบางพื้นที่ก็รุนแรงเหมือนกัน
อืม ค่ะพอขยายเวลาตี 4นี่โอ้โหหนีไม่พ้น
ใช่ครับ
ก็คือคนที่เกี่ยวข้องกับช่วงเวลานั้นตี 4ตี 5 6 โมงเช้านี่โดนแน่นอน
ใครที่ตื่นเช้าเช้า
เขาเรียกว่าแม่บ้านก็ได้แม่บ้านไปจ่ายตลาด
ใช่กลุ่มแรกคือกลุ่มแม่บ้าน
โดน ค่ะ
ที่เดินทางไปจากตลาดพ่อค้าแม่ค้าด้วย
อ่า ใช่
ตื่นแต่เช้าเลยก็ขนของไปตลาด
พระสงฆ์โอ้พระสงฆ์นี่เลยค่ะ
ใช่ครับพระสงฆ์พระเจ้าที่ต้องเดินทางออกแต่เช้าไปบิณฑบาตอันนี้ก็ต้อง
บิณฑบาตอืม ค่ะ
ระมัดระวังเพิ่มนะ
อืม
กลุ่มที่สามกลุ่มเด็กนักเรียน
โอ้เด็กนักเรียนต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนแต่เช้าเหมือนกัน
ใช่ครับต้องเดินทางแต่เช้าไปโรงเรียนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะและอีกสองกลุ่มนะ
อืม
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของ เหล่าบรรดาผู้สูงอายุเอ่ยคนวัยกลางคนที่ออกกำลังกายกันนะ
โอ้ คนออกกำลังกาย ค่ะ
ยินข่าวบ่อยๆนะตื่นแต่เช้ามาไปวิ่งออกกำลังกายไปปั่นจักรยานนะ
อืม อืม
โดนคนเมาขับเสยเอาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นต่อไปก็เหตุการณ์นี้ก็จะรุนแรงขึ้น
คนกวาดถนนด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้
บรรดารถเก็บขยะคนกวาดถนน
ค่ะ ตอนเช้า ค่ะ
อันนี้ก็ต้องพึงระวังเพิ่ม นะกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มคนที่ ต้องเดินทางไปทำงาน
คือวัยทำงานเรานี่แหละ
ใช่
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าต้องตื่นตี 4 ตี 5นะอาจจะเดินทางไปทำงานจน7 โมง 8 โมงนี่แหละ
แต่คนเรียกว่าคนเมาก็เพิ่งเลิกอาจจะแวะไปกินโน่นข้าวหรืออะไรสักอย่างเราจะกลับบ้านก็ระหว่างทางนั่นแหละค่ะ
ใช่ ตอนที่ปิดผับตี 2เนี่ย
ค่ะ
เราเห็นสถิติมันชัดเจนอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ว่า หลังตี 2เนี่ย
ค่ะ
ช่วงประมาณตี 3ตี 4ตี 5เนี่ย
อืม ค่ะ
มันเริ่มมีคดีเรื่องเมาขับเนี่ยอยู่ในช่วงที่ไปจบ
อืมประมาณ
ตอน 7 โมงเช้า
ค่ะ
นะตอนปิดตี 2นะ
อืม
มันคดีมันมาจบตรงตี 5ตี 6 โมง 7 โมงเช้า
อ่า ค่ะ
หลังจากนี้พอปิดผับตี 5เนี่ย
โอ้โหตี 4
ตี 4เนี่ย
ขยายมันเวลาเอาจะเลยไปนิดนึง
มันก็ขยับ ใช่ครับเพราะว่าหลังเลิกผับเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจนะ
ค่ะ
มีการ มันไม่ใช่เลิกปุ๊บหลับปั๊บนะเลิกก็
ค่ะอืม
บางรายก็ไปกินข้าวต้มต่อ
ค่ะอืมใช่
บางรายก็ จะเลยเข้าที่ทำงานแล้ว
อืม
นะไม่แวะไปต่อแล้ว
เพราะว่าเช้าแล้ว
ใช่ครับ ทีนี้ มันก็จะขยับเวลาไปอีกนะความเสี่ยงที่มันเคยจบที่ประมาณตี
อืม
5ถึง7 โมงมันก็จะไปจบที่7 โมงเช้าถึง9 โมงหน่อย เพราะฉะนั้นการเดินทางช่วงเช้าๆเนี่ยถือมันมีความเสี่ยง
ค่ะ
นะอันนี้ก็ต้องดูแต่ละพื้นที่นะองค์ประกอบ บางพื้นที่เนี่ยเขาก็ไม่หลับไม่นอนกันอยู่แล้วยกตัวอย่างเกาะสมุยเนี่ย
อืม โอ้โห
ผมไปทีไร
เรียกว่าต่างชาติเยอะฝรั่งเยอะด้วย
ไฟไม่เคยปิด
อืม
นะถนนไม่เคย ขาดรถ แล้วก็การดื่มกินก็มีค่อนข้างตลอด 24 ชั่วโมงนะดังนั้นจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ
นะถ้าเปิดผับถึงตี 4เนี่ย
อืม
หลังจากนี้ชาวบ้านชาวช่องจะอยู่ยังไงอันนี้ต้องเฝ้าระวังกันเองนะแล้วก็อันนี้ก็อยากฝากไปยัง5พื้นที่นะเราบรรดาเครือข่ายคุณทำงานนะไม่ว่าจะเป็น
อืม
คุณหมอคุณพยาบาลนะฮะตำรวจทหาร
โอ้
รวมทั้งครูบาอาจารย์ที่ดูแลเด็กนักเรียนก็คอยติดตามข่าวและคอยสังเกตดูด้วย
ค่ะ
ว่าหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยเขาเปิดให้บริการ อนุญาตให้เปิดถึงตี 4เนี่ย
ค่ะ
มันส่งผลกระทบ
อืม
มาถึงองค์กรรัฐอย่างไร นะ
บางทีเหมือนกับพนักงาน
ใช่ครับ
แล้วเวลาเหมือนกับดึกดึกตี 4กว่าจะกลับเข้าทำงานประสิทธิภาพในการทำงานก็ลดลง
ใช่รวมทั้งบรรดาเหล่า เจ้าของโรงงานสถานประกอบการต่างด้วยว่าพนักงานของคุณเน่ย
ค่ะค่ะ อืม
เคยมาทำงานตอนนี้
อืม
หลังจากนี้เขามีประสิทธิภาพเป็นอย่างไร
อาจจะลาบ่อยขึ้นทำงานไม่ไหว
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นความสุ่มเสี่ยงนะ คือก็ยอมรับนะฮะ
ค่ะ
ฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งเสียต้องมาบริหารกันอีกทีหนึ่ง
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ได้คุยได้ฟังกับคนที่ให้บริการ นะเขาก็เริ่มกังวล
อืม
โดยเฉพาะพื้นที่กทมเนี่ย คุณอนุมาทราบไหมว่าหลังตอนเปิดตอนปิดผับที่ตี 2เนี่ย
ค่ะ
คนที่ให้บริการช่วงนั้นคือใคร
ก็คนขับรถแท็กซี่
ใช่
หรือว่าเขาเรียกว่าตามเขาเรียกว่าแอปต่างๆ
อืม
ที่เป็นเขาเรียกว่าบริการรถรับส่ง ก็จะถูกเรียกเพราะว่าเขาจะกลับบ้านแล้วไงผอจะกลับบ้านแล้วก็ต้องเรียกรถเรียกอะไรมารับตัวเองเพราะบางคนไม่ได้เอารถไป
ครับ อืม
อ่ะก็ต้องหารถกลับบ้านคราวนี้แหละค่ะ
ทุกวันนี้ก็มีปัญหากันระดับหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
เรียกแก๊ปตอนตี 2
อืม
เรียกแท็กซี่ตอนตี 2
วันนี้ก็เรียกยากแล้วด้วย
ก็ รถก็น้อย
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเรียกมาก็อาการของผู้โดยสารก็
ก็ได้นะคะ
หนักหนาสาหัสละ
<laughs> ค่ะ
คือบางรายก็พูดไม่รู้เรื่องแว่แว่ละบอกไปส่งไหนก็ไม่ถูกละ
อืม ค่ะ
บางรายก็ขึ้นมาบนรถสักพักหนึ่งก็อ้วกใส่ด้วย อันนี้ก็เป็นข่าวมาแล้วนะบอกค่าแท็กซี่ 200ค่าล้างรถ
แต่ค่าซักเขา
1,500
อืมค่ะ
นะ แล้วก็บางรายก็บอกว่าที่ผ่านมาก็มีปัญหากับผู้โดยสารอยู่แล้ว
อืมบางทีทะเลาะกันพูดไม่รู้เรื่อง
ทะเลาะกัน พูดไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็บอกว่าเอ๊ะปิดตี 2ขยับไปเป็นตี 5ตี 4เนี่ย
โอ้โหเรียกว่าเต็มคาราเบลพอนี่นะคะเต็มคาราเบลของจริง
มันจะเป็นยังไง
<laughs> มันเรียกว่าเต็ม
เขาก็เริ่มการมีการวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วนะว่าตอนนี้
ค่ะ
จากขนาดตี 2พูดไม่รู้เรื่องนะ
อืมอืม
พอ
ตี 4 จะขนาดไหน
มันจะตี 4 จะขนาดไหน แล้วต้องระมัดระวังเพิ่มนะฮะ
อืมค่ะ
ก็มีการพูดกันขำๆนะว่าเอ๊ะมันไม่มีประกันอ้วกในรถนะ เพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยโอกาส
<chuckles>
ก็ยากอยู่แล้วนะตอนนี้
ค่ะ อืม
เหล่าบรรดาคนแท็กซี่เขาก็พูดกันในแวดวงเขานะก็ว่า
อืม
หลังจากนี้ถ้าจะรับผู้โดยสารช่วงตี 4ตี 5เนี่ยก็ต้องพึงระวัง
อืม โอ้เพราะว่านอกจากจะระวังที่บอกเมื่อสักครู่คืออ้วกบางทีพูดไม่รู้เรื่องทะเลาะที่สำคัญคือเวลาในช่วงของการเดินทางคนเมาขับรถกลับบ้านก็เยอะ
หมายความว่า ถ้าท่านเป็นคนให้บริการช่วงนั้น
อ้าว
ก็สุ่มเสี่ยงกับการจะถูกคนขับรถมาชน
เกิดอุบัติเหตุได้อีก
ได้ง่ายขึ้นเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่คนเมากำลังออกจากผับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นั้นตี 4ตี 5ก็กลายเป็นช่วงเวลาเสี่ยง
ก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่า
คือคนอื่นที่ยังไม่ออกบ้านผมก็ไม่ออก
ใช่อาจจะเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มเสี่ยงเพิ่มอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มผู้ให้บริการรถรับส่งแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นใครที่ขับรถให้บริการผู้โดยสาร
อืม ค่ะ
ช่วงตี 4ตี 5
อืม
ท่านก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ
ต้องระมัดระวังกันจริงๆค่ะ
ก็ ระมัดระวังเพิ่มนะครับ
ค่ะ
รถไม่พร้อมคนไม่พร้อมก็อย่าได้ออกมา
อืม อืม
นะ ซื้อประกันให้ครบนะ <laughs> ทำประกันให้ครบนะแล้วก็เตรียมความพร้อมรับมือนะฮะ
ค่ะ พอเขาบอกว่าเอานอกจากห้าจังหวัดหรือว่าห้าพื้นที่ที่เปิดอนุญาตให้แล้วอะแล้วจังหวัดอื่นอยากอะจังหวัดอื่นฉันก็อยากเปิดบ้างฉันก็อยากมีแบบว่าตีสี่บ้างจังหวัด เขาเรียกว่าอีกห้าพื้นที่ทำได้ทำไมจังหวัดฉันทำไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้ จะมีการควบคุมหรือว่ามีมาตรการเข้มยังไงอีกไหมคะ
อันนี้จะเป็นเหตุที่จะต้องรัฐบาลต้องรับมือได้
อืม
เพราะว่าการเปิด หน้าแบบนี้เนี่ย
อืม
ต่อไปเนี่ยก็ มีโอกาสนะที่ จะทำเข้าข่ายว่าเบรกไม่อยู่
อืมมันก็ร้องขออยากได้บ้าง
ใช่ครับ คือแม้ว่ารัฐบาลจะบอกว่าขอแค่จังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่อันในอนาคตผมว่ามีความสุ่มเสี่ยง
อืม อืม
มันต้องคิดให้ดีนะรัฐบาลต้องคิดให้ดีเมื่อท่านเปิดช่องให้เขาแล้วแล้วท่านคุมเขาอยู่ไหม
อืม
นะแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ สนใจเขา ทำเลย
อืม
แล้วท่านกำกับดูแลได้ไหม
อืม
ท่านเอาอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้ถ้าเบรกไม่อยู่ก็จะไปโยนความผิดให้หมดว่าก็คุณทำผิดกฎหมายเอง
อืม อืม
รัฐไม่ได้อนุญาตแต่คุณทำผิดกฎหมายเอง
อืม คุณแบบว่าแอบไปเปิดเองอะไรอย่างนั้น
แต่จริงๆเรารัฐเป็นคนเปิดหน้าให้เขา นะเปิดช่อง
ค่ะ
แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความไม่เสมอกัน
อืม
อันนี้มันก็จะกลายเป็นปัญหา เพราะฉะนั้น หลังจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลต้องกลับมาทบทวน
อืม
นะให้ดี อันนี้ก็อยากจะต้องพูดถึง5พื้นที่ก่อน
อืม
นะ
ค่ะ
5พื้นที่วันนี้ต้องเตรียมความพร้อมรับมือ คือขาดคนทำงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุคุณครูหมอพยาบาลตำรวจ
ค่ะ อืม
ก็ต้องมา คุยกันสพฐ.
อืม
จังหวัด
อืม
สปท.อำเภอทุกพื้นที่ต้องมาเตรียมข้อมูลรับมือ
ค่ะ อืม
ว่า ข้อมูลเดิมเป็นอย่างไร
อืม
หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรมาเปรียบเทียบ
อืม
อันที่สองต้องประเมินมาตรการ
ค่ะว่าเขาเรียกว่าเข้มแข็งพอจะรับมือไหวไหม
ครับคือ ต้องหยิบเอากฎกระทรวงมาดู
อืมค่ะ
เอากฎหมายที่เกี่ยวข้องมาดูประกอบแล้วต้องดูว่าแต่ละจังหวัดได้ออกมาตรการกำกับดูแลเป็นไปตามเงื่อนไขในกฎกระทรวงหรือเป็นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดหรือไม่
อื ม อืม ค่ะ
นะ อันที่สามก็คือว่า มีการละเมิดกฎหมายอื่นใดอีกไหม
อืม
นะยกตัวอย่างคือไม่สน
ค่ะ
นะเขาให้ปิดตี 4แต่ร้านข้างๆก็อยู่ยาวอย่างเงี้ยมันอาจจะมีบางอย่างที่
อืม
บางพื้นที่ที่ สุ่มเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหตุทะเลาะวิวาทเหตุความรุนแรงนะครับ
อืม
การเกิดอุบัติเหตุทางถนน
ค่ะ
เรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรทำผิดกฎหมายย่อยนะ
อืม
การเรื่องบุหรี่สุราอย่างเงี้ยนะ
อืม ยาเสพติด
ใช่ยาเสพติดซึ่งมันอาจจะเชื่อมโยงไปหมดเลยนะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ
ค่ะ อืม
เฝ้าระวังกันไว้ก่อน
บอกผอคะอย่างที่เขาบอกว่ามี5จังหวัดตอนนี้เริ่มนำร่องก่อน
นะ
ตัวเองคิดแล้วก็เหมือนกับยังกังวลอยู่เหมือนกับว่าอ่ะเหมือนกับว่าพอรู้แล้วตรงจังหวัดนี้หรือพื้นที่นี้เปิดตี 4แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่อยากไปเที่ยวอยู่อีกต่างจังหวัดแต่มันเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกัน ขับรถไม่ไกลมากอะไรไม่ไกลมากอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะไปให้มันกับยาวๆก็ขับรถก็ไปตี 4ที่พื้นที่ที่เขากำหนด อันนี้กังวลเองว่าระหว่างทางต่างจังหวัดน่าจะก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
ก็คนเดินทาง เข้าไปในพื้นที่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยง
อืม ค่ะ
นะอันนี้ก็ ฝากเป็นการเตรียมพร้อมเตรียมใจไว้ด้วยนะฮะ
อืม
คุณอยู่นนทบุรีแล้วก็
อืม อย่างเนี้ยอย่าไปเที่ยวรัชดาไปสีลมอย่างงี้
จะไปเที่ยวรัชดาเพราะว่าที่นนท์น่ะ
ตี 2 ใช่
ตี 2 แล้วก็ไปต่อกันที่รัชดาไม่ได้ตี 4ก็ความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้น แล้วทั้งการเดินทางทั้งการไปดื่มกิน
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องถือว่า ท่านก็ต้องเตรียมใจ พร้อมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น
อืม
นะครับไม่ว่าเป็นความเสี่ยงที่เกิดจากการเดินทางหรือ
อืม
ความเสี่ยงที่
ค่ะ
เกิดจากการไปดื่มกิน
อืม ค่ะ
ยาวๆแบบนั้นนะฮะผลกระทบที่จะตามมาไม่ว่าเรื่องของสุขภาพ
อืม
เรื่องของหน้าที่การงานนี้ท่านก็ต้องยอมรับความเสี่ยง โดยเฉพาะคนที่ มีหน้าที่การงานที่ดีนะเป็นลูกจ้างพนักงานของรัฐเป็นข้าราชการ
อืม
ท่านยิ่งเสี่ยงเข้าไปอีกนะถ้าเกิดเหตุเนี่ย
อืม แล้วค่ะ ค่ะเพราะว่าตรงนี้เหมือนกับว่าเรามีการขยายเวลาให้ดื่มเพิ่มมากขึ้นแล้วตรงนี้เหมือนกับว่า จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดเหมือนกับคนดื่มมากขึ้นนักดื่มหน้าใหม่หรือว่าผู้หญิงดื่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันพอมันส่งผลเชื่อมโยงกันไหมคะ
ทุกวันนี้มันก็มีอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
นะทุกวันนี้ กลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงรายใหม่เนี่ยเยอะนะนักดื่มหน้าใหม่นะพวกเด็ก
อืม ค่ะ อยากลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วัยรุ่นหรือเยาวชนอยากรู้อยากลอง ทีนี้เมื่อทุกวันมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วยิ่งไปขยายเวลาบางพื้นที่ให้เป็นตี
อืม
4ก็สุ่มเสี่ยง เข้าใจนะว่ารัฐจะมีมาตรการกำกับดูแลแต่ถามว่าที่ผ่านมามาตรการของรัฐกำกับดูแลเอาอยู่ไหม
เอาอยู่ไหม อืม
ทำได้ดีขนาดไหน
ค่ะ
นะ คือเราก็เห็นเป็นข่าวอยู่ตลอดเวลา ว่า มีหลายพื้นที่ที่ละเมิดกฎเกณฑ์นะไม่เป็นไปตามข้อตกลง
อืม อืม
แล้วก็ ละเมิดกฎหมายอยู่เป็นประจำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
การที่คนในพื้นที่เนี่ย จะมีการเดินทางไปมาเพิ่มขึ้น
ค่ะ
คนที่จะ ตรวจสอบ
อืม
ถูกละเลยเด็กและเยาวชนเข้าสู่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นข้อที่ต้อง
ค่ะ อืม
ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนล่ะ
ค่ะ
นะต้องพึงระวัง
อืม
นั้นคุณพ่อคุณแม่อันนี้ก็ต้องเตรียมใจด้วยฮะต้องเตรียมความพร้อมด้วย พ่อแม่ที่มีลูกอยู่ในช่วงเป็นวัยรุ่นเยาวชน
โอ้วัยรุ่นโอ้โหนี่คุมยากเลยค่ะผอ
แต่ก่อนเขาก็บอกว่า ต้องระมัดระวังถ้าใครมีลูกผู้ชายเนี่ย มีลูกผู้หญิง
ผู้หญิงใช่
ต้องระวัง ตอนนี้ก็
เดี๋ยวนี้ผู้ชายผู้หญิงแล้วนะ
ให้เหมารวมไปถึง ลูกผู้ชายด้วยนะ
อืม
ถ้า ออกบ้านไปตั้งแต่ 3 ทุ่ม
อืม
แต่ก่อนเราคิดว่าถ้าตี 2เนี่ยยกนาฬิกาดูแล้วก็บอกว่าลูกน่าจะกลับ
อืม
แต่ตอนนี้
เช้า
เช้าอีกวันหนึ่ง นะซึ่งเราก็ไม่มั่นใจหรอกว่าอีกวันหนึ่งนี่หมายความว่ายังไง
อืม
คือตี 4นี่ยังอยู่ที่ผับเหรอ
อืม
ที่บาร์เหรอหรือว่าตี 4นี่อยู่บ้านเพื่อน
เอ๊ะควรมาเรียนแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยควร
หรือว่าตี 4นี่คงจะไม่กลับมาบ้านแล้วมั้ง
อืม
คงจะเลยที่ทำงานเลย
อืม
อันนี้ข้อกังวลเหล่านี้ก็จะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะอันนี้ก็ผมคิดว่าครอบครัวเนี่ยจะต้องมา
อืม
ใช้โอกาสนี้นะ
อืม
ในการที่จะแสดงบทบาทคนในครอบครัว
ค่ะอืม
ให้มากขึ้นนะฮะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากเห็นกลไกที่สำคัญก็คือกลไกที่เป็นคนในครอบครัวเนี่ย
ค่ะ อืม
อยากจริงจัง
ค่ะ
ทั้ง การลงชีวิตทั่วไปแล้วก็การเดินทางนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าปล่อยเข้าไปตามเลยนะ
อืม
คือบางอันเนี่ยพอปล่อยไปตามเลยแล้วเราก็มาโศกเศร้าเสียใจกันทีหลัง
อืม
มีหลายครั้งที่มีคำมาปรารภกับผมว่า รู้อย่างเงี้ยไม่ไปหรอก
อืม อืม
รู้อย่างเงี้ยน่าจะให้มันอยู่กันบ้าน แล้วรู้อย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วทำไมรู้อย่างนี้ทำไมไม่ห้าม มีไหมคะผอรู้ที่รู้ <laughs> รู้อย่างนี้ทำไมไม่ห้าม
คือประโยคแบบนี้มันมักจะเกิดหลังที่สูญเสียแล้ว
ค่ะ
เราอยากจะเห็นคนในครอบครัวมาคุยกันก่อน
อืม
แต่บางครอบครัวก็มีปัญหาจริงๆนะคุยกันไม่ได้
อืมเนื่องจากว่าบางทีทะเลาะกันเพราะว่าลูกจะไม่ฟังเราบางทีนะคะจะฟังเพื่อนเพราะเป็นช่วงที่วัยรุ่นไง
เตือนไม่ฟัง นะ ใช่ ก็อันนี้ก็ต้องหาคนที่เขาสามารถที่จะ พูดจาและพูดคุยกันรู้เรื่องเนี่ย
ค่ะอืม
มาพูดคุยแทน
อืม
นะ แต่ก็ให้ทำใจนะ
อืม
ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆห้ามก็ไม่ฟังจริงๆอันนี้เราก็ต้องถอยห่าง
อืม
เพื่ออะไรเพื่อมันปักหลักดูว่าเอ๊ะ แต่ถ้าเกิดเขาไปสร้างความสูญเสียเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรแก่เราไหม
อืม
ซึ่งตอนนี้มันเกิดแล้ว
อืมค่ะ
นะ มีหลายครอบครัวที่ ลูกขับรถออกไปเงี้ยรถเป็นรถพ่อแม่เงี้ย
ค่ะ
นะรถก็ไปเสียหาย
อืมอืม
เราไปติดคดีความอีก
อืม
ก็ย้อนกลับมา
ก็ยังกลับมา
เพราะฉะนั้นการออกไปดื่มกินของ วัยรุ่นบ้านเราเนี่ยอาจจะต้องกลับมาทบทวนกันมาว่า
อืม อืม
ครอบครัวเขามีบทบาทได้อย่างไร เพราะจริงๆแล้วจะบอกว่าไม่ให้ครอบครัวมายุ่งไม่ได้นะ เพราะว่าเวลาเกิดความสูญเสียหรือผลกระทบเนี่ยมันครอบครัวต้องรับภาระต้องรับหน้าเสือ
อืม ค่ะ
ต้องมามีส่วน
อืม
ชดใช้เยียวยาแล้วก็เรื่องต้องมาเฝ้าระวังและมาดูแล
อืม
ผมนึกไปถึงเคสที่เคยเกิดที่สุพรรณบุรีนะ
ถ้าพิการใช่ไหมคะ ค่ะ
เมื่อคราวเดือนพฤศจิกาเนี่ย ที่ ไปดื่มกินกันในงานกฐินเนี่ย
อืม
แล้วก็พากันต้องหลายคนนะ ขับรถก็เร็วพูดก็ไม่ฟังภรรยาห้ามก็ไม่ฟังทะเลาะกันในรถนะ
อืม อืม อืม
ทีนี้ไอ้คนที่ไปด้วยเนี่ยตาย นะตอนนั้นก็เสียสี่ราย
ค่ะ
นะ แต่คนที่อยู่เนี่ย ก็ต้องเป็นภาระพูดง่ายๆนะ ไม่รู้ใครจะต้องดูแลกันต่อ
อืม
แล้วก็ทำงานทำการก็ไม่ได้แล้วแข้งขาก็ไม่เหลือแล้ว
อืม ก็เป็นพิการ
นั่นนะ
ค่ะ
คือตอนเกิดเหตุแล้วก็จะอ้างแบบนี้ นะ อย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุใครเตือนก็ไม่ฟัง
อืม อืม
ใครเตือนก็ไม่ฟังเริ่มก็ภรรยาก็ห้ามแล้วนะเต็มที่แต่ว่าภรรยาเสียชีวิตไปก่อนแล้ว
ค่ะ
ก็ที่เหลือ
เหมือนกับว่าห้ามแล้วว่าอย่าดื่มห้ามแล้วอย่าขับ
ห้ามว่าอย่าดื่มห้ามว่าอย่าขับแล้วยังบอกด้วยห้ามไม่ให้ขับรถเร็ว
อืม อืม ค่ะ
แต่ก็ยังทำหมดเลย
อืม
นะยิ่งเป็นรถแต่งรถซิ่งมา
โอ้โห
จัดเต็มที่ท้ายสุดตอนนี้ตัวเองบาดเจ็บอยู่เป็นผู้พิการ
ค่ะ แล้วก็เมียก็เสียชีวิต
ใช่
แล้วก็ทำคนอื่นเสียชีวิตด้วย
ก็กลายเป็นภาระทั้งตัวเองและผู้อื่นครอบครัวด้วย
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้ล่ะครับ
อืม
จะทำไงต่อเห็นไหมเพราะฉะนั้นการดูแลกันในระดับครอบครัวเนี่ยผมว่ามีความสำคัญ
อืม
ก็ต้องไปบริหารจัดการกันเองเพราะแต่ละครัวมีเขาเรียกว่าบริบทไม่เหมือนกันนะ
อืม
บางคน พ่อแม่พูดไม่ฟัง
อืม
แต่ถ้าปู่พูด
อ่ะ
ฟังนะฮะ
ก็อยู่ที่แต่ละครอบครัวจะจัดการความเสี่ยงของครอบครัวตัวเองได้ยังไง
ครับ
นะคะก็ฝากไว้เหมือนให้แบบที่ผอ.บอกแบบนี้
ครับบางรายเมียพูดไม่ฟังแต่ถ้าลูกพูด
ค่ะ ค่ะ ฟัง
ฟัง
อืม
เพราะนั้นวันนี้ ใครที่มีบทบาทสำคัญในครอบครัวและสามารถทำให้คนในครอบครัวนะ สามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัยต้องออกมาแสดงบทบาท
อืม อืม
นะเราแสดงบทบาทของตัวเรากำกับดูแลซึ่งกันและกันดีกว่า
ค่ะ
ที่เกิดเหตุแล้วค่อยมาแสดงความเสียใจกันทีหลัง
อืม อืม
นะเพราะว่าตอนนั้นมันช่วยอะไรได้ยาก
ค่ะ
นะฮะ
ผอ.คะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการมีเวลาอีกนิดหน่อยนะคะอยากให้ผอ.เหมือนกับว่า ฝากประเด็นไว้เรียกว่าให้คิดแล้วก็ให้ทบทวนเราถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหลังจากเปิดผับตี 4ในวันที่ 15 ธันวาคมเป็นต้นไปนี้ตามนโยบายของรัฐบาลว่าถ้าหากเกิดขึ้นแล้วเราต้องยอมรับมันให้ได้อย่างไรแล้วเราจะทำแก้ไขหรือเราจะอยู่ด้วยกันกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างค่ะ
คือเข้าใจว่าตอนนี้ยังไงรัฐบาลก็จะ หรือฝั่งผู้ประกอบการก็จะเอาให้ได้
ค่ะ
นะคงจะ
ค่ะ
ยาก
ค่ะ
ที่จะห้ามเพราะว่าดูจากท่าทีแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ว่าข้อมูลจะมากแค่ไหนแต่ละส่วนจะมาคัดค้านกันแค่ไหนท่านก็จะเอาตามที่ท่านอยากจะทำ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็เอาเป็นว่า ก็อยากฝากไปยังเจ้าของพื้นที่ก่อน
อืม
ทั้ง5พื้นที่นะว่าท่านจะต้อง จัดระบบรองรับให้ดี
อืม
กลไกการจัดการที่มีอยู่ที่เดิมทีก็มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ลองขยับลองเสนอมาว่ามันต้องเพิ่มเติมอะไรไหม
อืม ค่ะ
กำลังเจ้าที่พอไหม
อืม
นะคุณหมอคุณพยาบาลที่ขึ้นเวรลงเวรจนไม่ได้พัก หลังจากนี้เขาเปิดถึงตี 4
อืม
ท่านก็ต้องแสดงบทบาทของท่านว่า จะควรจะเพิ่มหมอเพิ่มพยาบาลไหมนะ แล้ว ส่วนผู้ประกอบการนะท่านก็ต้องเข้ามามีบทบาทด้วยว่าหลังจากนี้ลูกค้าของท่านที่ไปดื่มกินจนถึงตี 4เนี่ย ผู้ประกอบการถือว่าเป็นผู้ที่ ได้รับผลประโยชน์นะก็ต้องมาหาวิธีการดูแลลูกค้า
อืม
นะดูแลลูกค้า
ค่ะ
ก็อยากเห็นนะว่าผู้ประกอบการบางรายอาจจะเพิ่มตั้งแต่ที่จอดรถที่กว้างขึ้น
อืม
เพิ่มที่นอนให้ไหม
อืม
นะ
ประมาณว่าในรายที่ไปไม่ไหวอ่าค่ะ
ใช่ หรืออาจจะมีบริการรับส่งหรือเปล่า
อืม
นะ จองตั๋วยาวมาเลยนะมากินกันวันเว้นวันอย่างเงี้ยนะก็ให้รถไปรับถึงบ้านมาเลยนะเพราะนี่ลูกค้าเนี่ยต้องประคบประหงมกันหน่อยนะ
อืมอืม
ส่วนเจ้าที่ของรัฐท่านก็ต้องมาดูนะครับกลไกสปท.ทุกจังหวัดที่
อืม
ได้พูดถึง5พื้นที่ต้องเข้มเป็นพิเศษนะ อย่าเอาปัญหานี้ไปสร้างภาระกับท่านผู้ว่าแต่ฝ่ายเดียว
อืม
เพราะผมเห็นใจท่านผู้ว่านะเพราะว่าปัญหาอื่นก็เยอะอยู่แล้วนี่พอเปิดตี
ค่ะ ค่ะ
4ปุ๊บนะก็ผู้ว่าก็ต้องเล่นบทประธานสปท.นะตำรวจในพื้นที่ก็ต้องทำงานหนักขึ้นนะ
อืม
เดิม
ค่ะ
ตี 2ตั้งด่านก็บอกว่า
ก็ ขยายอีกนิดนึง
ไม่นิดอะนะก็พูดสว่างเลยแหละนะ
<chuckles> ค่ะ
งานนี้สว่างเลยนะกำลังคนพอไหมนะช่วงเวลาพอไหมอันนี้ท่านต้องแสดงบทแล้วก็แสดงความจำนงมาให้ชัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายคนที่อยู่ในพื้นที่ครอบครัวต่างๆนะครับก็ต้องเตรียมรับมือนะ
อืม
ถ้าท่านเป็นนักดื่ม
อืม
ท่านก็ต้องบริหารจัดการชีวิตของท่านให้ปลอดภัยด้วยนะเพราะคงไม่มีใครช่วยเหลือท่านได้หรอกครับเนื่องจากว่า
อืม อืม
ชีวิตเราเราต้องรับผิดชอบตัวเองให้มากที่สุดขอแค่ว่าอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน
อืม
ก็ถือว่าใช้ได้
ค่ะ
นะก็ฝากไว้ทุกท่านนะ ระมัดระวังเพิ่มเติมส่วนอีก5กลุ่มที่ผมเล่าตะกี้นะอันนี้ระมัดระวังเพิ่มเองนะครับไม่ว่าเป็นแม่ค้าคนทำงานพระจะไปออกบิณฑบาตนะคนจะไปกวาดขยะนะ
อืม พระสงฆ์ ค่ะ
แม้กระทั่งคนจะเดินไปเดินมานักเรียนไปโรงเรียนนี้ต้องระมัดระวังเพิ่มครับ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะนั่นคือข้อห่วงใยนะคะจากสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุและสสสรวมถึงภาคีเครือข่ายต่างๆที่ทำเรื่องนี้เพราะว่าเป็นห่วงทุกท่านจริงๆที่สำคัญอยากให้ทุกท่านเป็นห่วงตัวเองอย่างที่เราห่วงท่านนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนะคะรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยหมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ